ปลาอะไรปลาอะไร นี่ใส่แล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย ยี่สกครับยี่สก โอ้ย <laughs> ยี่สกก็มาเว้ย ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คลิปนี้พาทุกท่านมาพักผ่อนด้วยกันครับผมเนาะ พักผ่อนของผมในคลิปนี้ก็ผมได้เตรียมเบ็ดมาด้วยครับผมนี่ครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะผมได้ผสมเหยื่อปั้นเหยื่อ ลำครับผมเอาลำมาตกหน้าดินครับผมแล้วก็เหยื่อสดด้วยครับผมเหยื่อสด ไก่ชุบเลือดครับผมนี่ครับผม ได้ปั้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ไอ้นี่เบ็ดสองตัวนะครับผมตีตะกร้อเนาะอันล่างเป็นไส้เดือนตัวหนึ่งฝังโฟมครับผม ตีหน้าดินสามคันครับผมตี ชะโดสองคันครับผม เดี๋ยวติดตามกันดูครับผมว่าจะมีผลงานไหม <laughs> คลิปนี้มาแบบมั่วๆเลยครับผมไม่รู้ว่ามันจะกินให้เราหรือเปล่าครับผม หมายที่ผมจะตีในวันนี้ก็จะเป็น อ่างคลองใหญ่เลยครับผมไม่ได้ตีเบ็ดมาประมาณ เจ็ดแปดปีแล้วครับผม <laughs> นี่เป็นคลิปแรกเลยแหละตั้งแต่ยิงปลามาไม่ค่อยได้มาตีเบ็ดเลยครับผมเพราะว่าปลามันไม่เข้าด้วยครับผมไม่กินด้วยหน้านี้เนาะสมัยก่อนเจ็ดแปดปีที่แล้วมันกินมันเข้าดีครับผมแต่ช่วงนี้ ไม่เข้าครับผมตั้งแต่ก็ทำบ่อทรายมาครับผมเนาะปลาไม่เข้าครับผมเนาะไปผมจะติดตามกันดูเนาะว่าจะมีผลงานไหมครับผมท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยครับผม ได้เอาเรือข้ามมาจากนู่นเนาะ นี่มัดที่จะกางเต็นท์พักผ่อนครับผมหนุนเต็นท์ผม ไปครับผมเดี๋ยวตีเลยนี่แหละตีลงไปนี่แหละครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวกินให้เราหรือเปล่าต้องติดตามกันดูครับผม ไปครับ ตั้งกล้องไว้เนี่ยแหละครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปตีนี่แหละ รอบตัวนี้ไม่ค่อยดี เสร็จแล้วครับผม สามคัน เหลือเหยื่อสดครับเดี๋ยวจะเอากระดิ่งติดไว้ด้วยครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เปิดให้มัน หวานให้มันลื่นนะครับเนาะ เปิดหนืดๆไว้ครับผมเผื่อมันมีตัวใหญ่มากด เผื่อฟุกครับผม <laughs> เหยื่ออกไก่ เดี๋ยวกระดิ่งติดไว้ด้วยครับผมเผื่อมันกินให้ให้มันดังกิ้งกิ้งกังสัญญาณเนาะ มาครับเดี๋ยวมาตีเหยื่อไก่แล้วบ้าง มาครับเดี๋ยว เบ็ดชะโดผมจะใช้ตั้งขวดเอาเนาะ เดี๋ยวจะเปิด เบรกมันออกเลยครับผมเปิดขานี่มันออกเลย เวลามันกินเนี่ยมันก็ดึงไปเองครับผม ขวดล้มเป๊ะเมื่อไหร่ก็ใช่แล้วครับ <laughs> อ๋อ นี่ครับผมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเวลามันดึงสายขวดล้มโดนขวดมันก็ เดี๋ยวก็วิ่งมาวัดเลยครับผม <laughs> ไปผมจะติดตามมาดู จะมีผลงานไหมครับผมอันนั้นก็นิ่งอยู่นะ <laughs> กระดิ่งนิ่งเงียบอยู่นะ เดี๋ยวติดตามกันดูครับผม รอมันกินอย่างเดียวครับผมเสร็จแล้วหน้าที่เรา เดี๋ยวรอปลามันกินเบ็ดเราอย่างเดียวครับ ครับ ได้ปูผ้ากางเต็นท์ที่เรียบร้อยครับผม ทีนี้รออย่างเดียวครับผมรอปลากินเบ็ด นอนที่ที่นี่ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวลุ้นกันดูเนาะ เดี๋ยวผมจะเอากล้องตั้งไว้เนี่ยแหละครับผม เนี่ยการแล้ว เนี่ยครับอันเนี้ย ปลาเล็กแล้วมั้งผมว่า จะได้เห็นไหมเนี่ยปลา ตัวตัวปลาเนี่ย อืม โดนไหม <laughs> ลุ้นครับผม เหมือนจะโดนนะ แต่ตัวเล็กครับผมนี่ ลุ้นดูเป็นปลาอะไรครับผม หน้าปลาตัวแรกครับผมมาแล้วนี่ นั่นไง นี่ครับผม ตะเพียนครับ กินไส้เดือนเอ้ยกินโฟมครับผม กินโฟมเนาะ ตัวแรกมาแล้วครับผมได้ใส่ถุงแล้ว เอาเอาหลุดนู่นอีก นี่ผมดูถุงปลาผมดิ กะเต็มถุงเนี่ยแล้วครับผม <laughs> มาแล้วครับผมมันหมานครับผมใส่ถุงแล้ว เดี๋ยวปั้นลำโยนลงไปต่อครับผม ตะเพียนไซส์สวยอยู่นะครับผมสามนิ้ว ไปครับผมตีลง ไม้ กระดิ่งหนีไปเหมือนเดิมครับผม <laughs> ชะโดครับชะโดชะโดมีอาการนะเดี๋ยวได้ปล่อยมันลากนะครับผม นั่นๆ โดมันกินครับผมหรือปลาอะไรมาตอดไก่ ตอดเหยื่อไก่ผมบอก ที่มันเขย่านะครับผมมันกระตุกอยู่ กดดินั่นนั่นเขย่าอีกแล้วครับผมปลาอะไรวะ ตะเพียนกินเหยื่อสดอยู่เลย นั่นนั่นนั่นดูครับผมเนี่ยคันเนี้ย กดดิ กดเลย วืบ วืบ <laughs> วืบดิ หลอกให้ดีใจ กดเลย กดเลย <laughs> ไอชะโดลากแล้วครับผมไม่น่าใช่ชะโดหรอก ปลาอะไรปลาอะไร นี่ไก่เนี่ย เดี๋ยวครับเดี๋ยว กดหัวทิ่มเลยครับผม นี่มีไซส์ครับผมปลาอะไรไม่รู้เนี่ย พันกันแหลกเลย อะไรวะเนี่ย ยี่สกครับยี่สก เอาเว้ย <laughs> ยี่สกก็มาเว้ย พันกันมั่วเลยครับผมนี่ครับผม นี่ยี่สกเรามาแล้วครับผมถึงจะตัวไม่ใหญ่กันแหม <laughs> รถถังครับรถถังตัวนี้ แต้มที่สองเป็นปลายี่สกครับผม เอาวะ ครับ ผมได้ปลดปลาตีลงไปใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผม กินกินคันที่ว่าไม่ไม่ค่อยดีเลยครับผมไอ้คันเนี้ย มาแล้วครับผมยี่สกตัวที่สอง ตัวไม่ใหญ่มากครับผมประมาณโลตัวประมาณโลเนาะ แต่ก็ดียังได้ตัวครับผม <laughs> ผมคิดว่าจะเป็นปลานิลครับผมมันกดหัวทิ่มเลยครับผม ไปผมจะติดตามมันต่อเนาะว่ามันจะมีตัวมากินให้เราอีกไหมครับผมแต่ ปลาชะโดนี่ <laughs> ไม่มีอาการเลยครับผมมันที่มันตอดงอกแงกเนี่ยต้องใส่จะเป็นพวกปลาตะเพียนป่ะครับผมมันกินเหยื่อสดหรือเปล่า ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะคันนี้มันมันตอดอยู่ครับผมนี่ ไปผมจะติดตามมันต่อเนาะชะโดถ้าเกิดว่าชะโดไม่กินอีกสักไม้นึงไม่กินผมจะเอามาตี พวกลำดีกว่าครับผมเนาะอาศัยปลานิลปลาตะเพียนเผื่อมันเข้ามากินให้เรามั้งครับผม ผมเอาแล้วครับผม ชะโดครับชะโดชะโด ไม่ลากรอ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับผมครับผม นี่ครับผม มาแล้วครับผมชะโด หมุนเนาะ เฮ้ย ไอโดด้วยช่อนเนาะเนี่ย โอ้ยช่อน ปลาช่อนใหญ่ครับผมดู โอ้ย ดูครับคิดว่าแต่ชะโด เนื้อดีกว่าชะโดนะเนี่ย อ้วนตึ๊บเลยครับผมดู อืม โลกว่าครับเนี่ย พาด เดี๋ยวครับเดี๋ยว ผมคิดว่าจะปลาชะโดกินครับผม เนี่ย อ้วนตึ๊บเลยครับ เหยื่อเอ้ย เหยื่อไก่ โอ้ยโลกว่าครับนี่ มาครับผมแต้มที่สามปลาช่อนก็มาครับ ปลดปลาครับ <laughs> นี่ละมั้งที่มาตอดแงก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 อยู่ครับผม ไอ้ นี่สามหางครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวส่งเหยื่อไปให้มันอีกครับผมเผื่อมัน กินให้เราอีกครับผม แรกกินคิดว่าจะโด <laughs> เมื่อกี้มันดึงขวดไม่ล้มเลยครับผม เอา โอเคดึงน่าจะล้มนะ มาครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะ อันนี้ยังไม่มีอาการเลยครับเนี่ยคันนี้ ถ้าเกิดไม่คืออะไรยังไงเดี๋ยวจะมาตี เออลำดีกว่าครับผม ลมแรงๆครับผม ดูลมครับผม หนวกหูแต่เต็นท์เนี่ยแหละครับผมนี่เวลาลมมันตีบุ้มบั่มบุ้มบั่มไปหมดครับผมเสียงดัง เมื่อกี้ผมก็ได้นั่งผูกตะกร้อไว้ครับผมตะกร้อวิ่งไว้สองลูกเนาะนี่นี่ครับผม นี่ตะกร้อวิ่งผมซื้อมาไว้ ผูกไปสองลูกครับผมเดี๋ยวเอาไว้เปลี่ยน ลำก็ไม่ตอดเลยครับผมเงียบ เลย เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆผมดูที่มันจะมีตัวกินอีกไหมครับ สามหางแล้วครับผม พอแล้วครับผม ลมแรงครับดูลมครับผม ลมแรงมากเลยครับผม เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาตกใหม่ครับ นี่ครับผมปลา ที่ได้วันนี้ครับผมในคลิปนี้เนาะ นี่ตัวแรกครับผมปลาตะเพียน นี่ครับผมตัวที่สองรถถังครับผม <laughs> รถถังน้อย ที่ตกครับผมเนาะ ไปที่ตก นี่ตัวนี้ครับผมตอดตอดแก๊กแก๊กแล้วก็แต่ปลาชะโดครับผมตอดแล้วหายไปนานแล้วครับผมนี่อ้วนตึ๊บเลยครับนี่ปลาช่อนครับ โลกว่าแน่ๆครับดูหัวเดียวนี่ <laughs> เดี๋ยวมันมียี่สกกินแบบนี้ครับผมเดี๋ยวงวดหน้าผมต้องหมักเหยื่อทิ้งไว้ครับผม หมักเหยื่อทิ้งไว้สัก สี่ห้าวันครับผมเนาะแล้วก็เอามาตกเนาะยี่สกมันชอบแบบ เหยื่อเปรี้ยวๆครับผมกลิ่นเปรี้ยวๆเนาะที่ผมเท่าที่ผมเคยตกเจ็ดแปดปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้มันเป็นยังไงครับปลา แต่นี่ก็ลำไม่ได้หมักไม่ได้อะไรนะครับผมลำขนมปังแยมโลธรรมดาเนี่ยแหละครับผม กินนะครับผมแต่ปลานิลไม่เอาครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมคลิปนี้ก็ถือว่ามาพักผ่อนแต่ก็ได้ตัวครับผมได้ปลากลับไปกินด้วยครับผมของแถม นอนหลับไปตื่นนึง นี่ครับผม เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ตรงนี้เลย ครับสวัสดีครับผม